ว หลองกองแปลว่า daddy ครับพี่ ครับพี่ daddy อ่ะเป็นพ่อเหรอ คิดถึงเธอวันละ ครั้งครั้งละยี่สิบสี่ชั่วโมงเออเยอะจริงนะ เล่นเกมแหละเล่นเกมแหละ ไปนอนแล้วฝันดีก่อนจะมีแฟนแต่ฝันถึงไหมอีกเรื่อง แล้วโอ๊ตมีหวานใจอะยัง ไม่บอก ถามแม่ให้หน่อยเราพอจะเป็นแฟนโอ๊ตได้ไหม มาถามเองปะล่ะ Can you remove the filter? I want to see your original face. จะดีเหรอ Daddy เอ้ยลองกองไม่ได้แปลว่าพ่อ วาโลเหมือนเอออยากเล่นอะแต่ว่าเอ้ยโอเคยเล่นกับพี่ปะไม่เคยใช่ปะอ๋อไม่เคยเพราะว่า พี่ง่วงกี่โมง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง่วงเราก็รู้แหละ Are you Thai or has mixed up some country? No, just only Thai ครับฝันดีนะคะไม่ no no I I I don't understand Chi uh Chinese. เขาคิดว่าโอ๊ตไอ้นี่แน่เลยอะคิดว่าโอ๊ตพูดจีนได้แน่เลยอะถ้ายังไม่มีแฟนต้องมาเดินควงแขนกัน หยอดยังไงก็สู้คนในใจเจ้าโอ๊ตเขาไม่ไหวอะไร ลองกองแปลว่าผัวโอเคโอเค ชอบโอ๊ตจริงหรือเปล่าโอเคสวัสดีน้องเบสนะครับเบสเรียนที่ไหนนะปล่อยให้การเป็นนอนเป็นเรื่องของเด็กโอ๊ตเด็กอะไรโอ๊ตเด็กปะล่ะเมย์ทำอะไรอยู่อะเมย์เมย์ทำอะไรอยู่เมย์ทำอะไรอยู่ฝันดีนะคะพี่โอ๊ตฝันดีครับสรุปเรียกพี่แต่อายุเท่ากันแปลว่าอะไรอ่ะรับขนมจีบซาลาเปาหรือรับแฟนเหมือนรับเราเป็นแฟนดีเค Do you like watching drama or series? Mm, I like watching movie, like every movie, every type of movie. ผมอยากไปสอบสอนภาษาจีนที่บ้านโอ๊ตที่ที่บ้านเลยเหรอเอาดีๆที่บ้านเลยเหรอครับอืม สวัสดีโอ๊ตสวัสดีครับ จะไปนอนแล้วนะคะฝันดีครับ โอเค เดี๋ยวโอ๊ตก็ต้องนอนแล้วแหละ ไม่มีเมย์คอยก่อกวนหัวใจ คงต้องไปนอนแล้วแหละ ใช่ไหมล่ะ You're so cute. You are cute. อ๋อ มันแปลไอ้นี่ใช่ปะ你很可爱。你很可爱。你很可爱。 I'm so lucky to see see your life when I am doing my assignment in midnight. ไม่บอก You have sister? Yes, I have. อย่ามาเวอร์อะไร จริงๆนะโอ๊ตแบบโอ๊ตคงต้องไปนอนแล้ว พี่แป้งสวัสดีครับ รีบนอน โอเคครับ เพิ่งรู้ว่าโอ๊ตเป็นเพื่อนสีตรอง อ้าวทำไมเพิ่งรู้อะเพิ่งรู้ได้ไง ตองมันลงรูปขนาดนั้นไม่รู้ได้ไงวอลแทใดอยากไปสอนภาษาจีนที่บ้านพี่โอ๊ตจริงหรือเปล่า ตัวกา นอนเย You're so weak. Hihi. By the way, you so cute when you smile. คนหล่อต้องนอนได้แล้วนะฝันดีครับมามีต้องนอนแล้ว กินข้าวหรือยังคะ กินข้าวแล้วค่ะกำลังจะไปนอนแล้วนะ Can you share your sister I G? No. ไม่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 บอก เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะ Good night everyone. Bye bye. See you next time นะครับฝันดีครับ ต้องนอนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ตื่น ไปเลยอะไรฝันดีครับ